ฝ้าจางจริงใช้ดีบอกต่อมากับรีวิวนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังกลุ้มใจเรื่องฝ้าดูแลมาตั้งนานไม่จางสักทีทำไปทำมาฝ้ายิ่งเข้มก็มาดูรีวิวนี้กันค่ะจากลูกค้า KETHY เองนะคะใช้ชุดดูแลฝ้าของ KETHY ไปแล้วสามชุดค่ะฝ้าจางลงเยอะมากๆทีนี้เราก็ขออนุญาตลูกค้านะคะขอนำมารีวิวได้ไหมลูกค้าก็เลยบอกว่าได้เลยใช้ดีบอกต่อนี่เลยค่ะแน่นอนว่าการดูแลฝ้าไม่ใช่อะไรก็ได้ครีมแรงสารแรงยิ่งทำให้หน้าพังแต่ทีนี้ชุดดูแลฝ้าของ KETHY สามชิ้นตรงนี้ช่วยอะไรได้บ้างตัวเซรั่มนะคะจะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่รวมไปถึงจะช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยดูแลฝ้าหน้าจะได้ไม่แห้งและช่วยลดอาการแพ้สารด้วยค่ะสำหรับคนที่ออกแดดแสบแดงใช้ตัวนี้แล้วผิวจะดีขึ้นออกแดดแล้วไม่แสบแดงผิวแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วยแต่การดูแลฝ้าไม่ใช่แค่บำรุงเราต้องทาครีมกันแดดด้วยก็แนะนำในชุดเลยค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกตัวนี้จะช่วยในการดูแลผิวจากแสงแดดป้องกันผิวจากแสง ยู วี เอ ยู วี บี และแสงสีฟ้าด้วยทาแล้วออร่าหน้าใสทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเนียนใสเข้าได้ทุกสีผิวเลยและสุดท้ายนี่เลยนะคะสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วยกับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษรีบทักเข้ามาเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าค่ะ